สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำวิธีการสร้างลายปักที่เป็นจุดนะครับในโปรแกรม PES ห้า นะครับผมนะจริงๆแล้วผมเคยทำคลิปลักษณะนี้ในโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งชื่อพินจักปักนะครับ นะฮะส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอนะครับคือ จุดที่อยู่ในตัวโปรแกรมนะครับผมจะออกมาเป็นแบบลีลีแบบนี้นะครับ นะครับแล้วมันจะไม่กลมนะครับทาง user หรือลูกค้าหลายๆท่านทำมีการถามเข้ามาในกลุ่มในเพจว่าทำยังไงให้กลม นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นขออนุญาต เอ่อ user ท่านนี้นะครับอันนี้ก็คือผมทำที่พินจักปัก นะทำออกมาแล้วก็กลมเลยนะฮะกลมดิกเลยนะครับผม นะวิธีการเดี๋ยววันนี้จะแนะนำนะครับ เปิดโปรแกรมเลยนะครับผมแล้วก็ไปตรงชุดนักเรียนนะครับ นะในชุดนักเรียนนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วจะมีจุดดาว นะเราไม่ได้ใช้ดาวนะครับแต่แค่ว่าเราจะต้องใช้ฟอนต์ที่เป็น ดาวตัวนี้นะครับไปตรงคุณสมบัตินะครับ แล้วก็พิมพ์เลขหนึ่ง นะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับเราจะได้เห็นชัดนะครับ นะเราจะเห็นว่าฝีเข็มเขาจะเป็นการวิ่งแบบซาติน เอ่อขึ้นบนขึ้นล่างนะครับวิ่งนะครับแบบนี้นะครับ นั่นคือเหตุผลที่เขาโดนยึดให้ตัวผ้าออกมาเป็นลีลีแบบนี้นะครับผมฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำการแก้ไขนะครับ ทำให้เขาเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเราจะต้องมีเหมือน คล้ายๆโครงสร้างข้างในให้เขานะฮะเพื่อจะได้ให้เขายึดตัวผ้าอันนี้ในกรณีที่จากทำงานปกตินะครับผมนะฮะไม่ได้มีการ ปรับให้หย่อนหรืออะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ต้องใช้ตัวกระดาษรองปักนะครับวัสดุรองปักที่ถูกต้องนะครับ นะสิ่งที่ต้องทำนะครับผมไปตรงสามเหลี่ยมนี้นะครับ เลือกวงกลมนะครับ วงกลมแบบนี้นะครับ เราจะย่อหรืออะไรก็ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ยังไม่สำคัญฮะตอนนี้ยังไม่มีฝีเข็ม ไปตรงคุณสมบัตินะครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ เราเลือกเป็น เอ่อเป็น pattern นะครับผมแล้วก็จะเป็นคำว่า ทาทามิ หนึ่ง นะจะเห็นว่าลายเขาจะวิ่งเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เอ่อเป็นการปูแบบเหล็กเส้นนะครับซ้ายขวาซ้ายขวานะฮะ มันจะย้อนกับตัวที่เราทำที่ที่จุดที่อยู่ในโปรแกรมนะครับเป็น บนล่างอันนี้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไปตรงลากเส้นนะครับ ใช้เป็น running ก็คือการวิ่งขอบ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ ปักขอบก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเขาก็จะวิ่ง ถมเส้น pattern แบบทาทามิ เปลี่ยนสีนิดนึงนะ ให้เป็นสีเดียวกันให้หมดนะครับ โอเค เป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็ย่อให้เขาเล็กลงกว่าจุด ให้เล็กลงกว่านี้อีกนะฮะ สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยประมาณนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่เขาต้องอยู่ด้านล่าง ความหมายคือไปตรง layer นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็คือด้านบนนะครับ กดตรงนี้ layer ตรงนี้ที่เราเพิ่งสร้าง กดเข้าไปจะเห็นว่าถูกซ่อนอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ ถ้าเราดูคร่าวๆเราจะเห็นอยู่ข้างในนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจากจะปัก running ขอบให้วงกลมก่อน อันนี้ยึดให้กลมก่อนแน่นอน แล้วปักซ้ายขวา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  แล้วค่อยปักบนล่างบนล่างบนล่างแบบนี้นะครับผม ฉะนั้นผลที่ออกมาก็จะกลมดิกเลยนะครับผม ลองดูนะฮะของโปรแกรม PES ห้า นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ